สวัสดีครับทุกท่านนะเราก็เตรียมลุย มุงหลังคานะวันนี้เป็นงานมุงหลังคานะท่านผู้ชมทุกท่าน นะฮะ
ก็ต่อ
แต่อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ขึงเชือกก่อนเนาะ ขึงเชือกเพื่อให้หลังคามันเสมอกันนะท่านผู้ชมเวลาเรามุงหลังคาเนาะ
ไปก็ไม่มีแล้วแกแล้ว
ใช้เงื่อนดึงนะ
ขาดแล้วตอนนั้น ขาดเลย
กัปตันก็กำลังสอนวิชา โอ้สุดยอดกัปตัน
มือขาดเลย
โอ้
เก่งอยู่อ่ะ
โอ้
บ่าวถึงก็ตกใจ
พี่บ่าวตกใจเลยเหรอ
แตกเลย ไปขึ้นมา
ไม่น่าเชื่อกัปตันจะตัดเชือกโดยไม่ต้องกัดเลย โอ้เก่งจริงเลย
ยอดเลยกัปตัน
สุดยอดที่สุดเลยปรมาจารย์ในการตัดเชือกเลย
เอาในกล้องผมยิงบักกล้องผมเฉยเลยเนี่ย โอ้โห
<laughs>
ดูดินี่
ล่าสุด เกิด
บ่าวสวัสดีครับ
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เห็นแต่หลังไอ้ปอนน่ะ
เก็บมูลค่ามูลค่า
เตรียมมุงหลังคาท่านผู้ชม
ลูกอมเหรอ
ตอนนี้กำลังแกะ
นาดาน
นาร้านมาพร้อม
นี่
ลุยเลยไหม
ให้พี่บ่าวดูยี่ห้อลูกอมอ่ะ เอาให้เราซื้อ
ไป นางร้าน
ดึงมาคนนี้เลยคนนี้มุงคนนี้ก่อน
ตรงไหนเอาตรงไหนก่อน ไปนางร้าน
ขึ้นบน
มาร้าน
ฝั่งนู้นก่อนพี่บ่าว
ฮะ
ฝั่งนู้นก่อนบอก
เดี๋ยวขึ้นดึงชื่อบนก่อน
ครับผม ดึงแบบไหนเลย
แล้วดึงมือ ดึงแนวมันวันมือตัวข้างล่าง
ดึงด้านข้างบอกหรือว่าด้านหน้าด้านหลัง
ด้านหน้า
อ๋อดึงปลายข้างบนนู่น แม่เป็นแอดมินให้พ่อหน่อยนะ โอ้วันนี้สว่านใหม่กำลังจะได้ออกรูนะ
ใช่มันจะตึ๊ดเดียว
เอา นี่แหละ
มันจะเสียวมากเลยวันนั้นตึ๊ดเดียวไปเลย
ไอตัวดำนู่นใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ยังซ่อมไม่ได้เลย
มันก็น่าจะสมราคามันแหละตอนนั้น
นี่อันนี้มันน่าจะแพงอยู่นะ
500มันก็วันนึงอะนะ
วันละ500บอก
ใช่
ไปบน
ไป
ไปดึงเลย
เดี๋ยวผมลองของใหม่ดูแล้วกัน
ขึ้นเชือกไปดึงเชือกก่อน
ขึ้นไปดึง เชือกก่อน
เอาเหรอ
ไปพึ่งข้างนอก
ดึงเชือกใส่หัวเหล็กก่อน
ใจเย็น
เฮ้ยมันต้องเอาเลยนะคลิปนี้นะมันต้องได้มุงเลยนะ แต่เดี๋ยวผมย้ายกล้องก่อน
ระวังเครื่องร้อนนะแม่ แดดร้อนมากระวังเดี๋ยวเครื่องน็อก
เดี๋ยวจะเกะกะเอา
ตัวเครื่องน็อก
มาขึ้นบนเลยดึงเชือกไป
เดี๋ยวจะขึ้นไปมุงหลังคา แผ่นแรกนะท่านผู้ชม โอ้ย แดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดหน่อย ไปลุย
ไป
เอาน็อตมาหน่อยกัปตัน
ไม้ระวัง น็อตบอก
น็อต
ถึงหัวก่อน
อันนี้ขึงเชือกบอก
ใช่ถึงปลายเหมือน
เอานึกว่า
ด้านนู้นน่ะนะเหมือนข้างหน้า
อันนี้เลย ยังใช่ไหม
ปลายเล็กสุดเลย ไอ้ตัวนี้
คุณสองคนน่ะคนนี้คนนี้คนนึงอ่ะ
ใช่มันต้องสองคนอ่ะ
เหรอ แล้วใครจะขึ้นนะ
ผมไปลองดูก่อน ต้องใส่มาหรือเปล่า ฮะพี่นาย
นะ
ต้องใส่มานะ
ไม่แต่ขบวนได้ขบวนได้แต่อยู่ตัวแข็งแรงหน่อย
ใส่ข้างบนเลยเพราะว่าเชือกมันส่งมาไม่ได้ทางล่าง
เหรอ
โยนนะโยนนะโยนด้วย
ได้อยู่ถ้ามีคนขึ้นด้วยนะ
ได้
ไม่ก็อะไรขึ้นยังไง
ผมขึ้นไปรับฝั่งนี้
เออนี่ แต่คนไม่น่าจะขึ้นข้างบนนะ หุ่นดีเท่านั้นเลย เดี๋ยวเลย
ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะ
เออให้ดู
อุ้ยวันอะไรสักอย่าง
ไม่เจออะไรเลย
ตา
เออเนาะ
โทรศัพท์เจ้าอยู่ไหน
เอาโทรศัพท์มาส่องให้ดูหน่อย
ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว
เห็นอยู่ตา เห็นเธออยู่
เห็นแล้ว
ต้องเดินมาพี่นาย
เร็ว
โยนเลยนี่
ฮะ
มัดแล้วโยนข้ามก็ได้
เดินมาดีกว่าพี่นายผมขึ้นไม่ได้
มันไม่ได้บ่
ใช่
เล็กครับจะไปให้กันตันน่ะ
อันนี้บะ
ได้
จะไปได้น่ะเดี๋ยวไงรถเข้ามา เอออย่างนั้นน่ะ
สวัสดีนะฮะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมุงหลังคาข้างบนกัน
เดี๋ยวฝั่งนี้เดินไปได้แล้ว
เออ เออเฮ้ยเอวออกเอววานออก
เสียวจังเลย
ไปขึ้นตรงกลาง
เดี๋ยวอะไรนั่นก็ได้
รู้ไงพี่นายเดินมาแล้วพี่นายเดินมาแล้วเดี๋ยวเราลงดีกว่า
ก็อยู่กับยายมาแต่โดนมาแต่โดน
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลยพี่นาย
มันดีมันไปได้หมดเลย
ใช่ ต้องหนึ่งมันเปียก พี่เตรียมดึงเชือก
ไหนสว่านมีกี่ตัวเนี่ย
มีเชือกเพื่อที่เป็นแนวด้านหน้าเนาะ
รอเลย
ปลายหลังคาแล้วก็จะมาเสมอเชือกใช่ไหมพี่บ่าวหรือว่าเลยออกมา
เลย
เสมอเชือกเนาะ
เออ
พี่บ่าวก็เผยแล้วนะครับ
เออ
กินฟังได้ก่อนหัวหน้า
นี่แหละ
เรื่องฝั่งนี้บอก
เนี่ย ไป
งั้นเราก็หัวกลางท้ายนะพี่เอกเนาะ เพราะสว่างพอ
โยมส่งให้กูไล่ส่งลูกซี่ให้
น่าจะไม่พอสว่างมีสองตัว
มาแล้ววิธีสำคัญ
วินาทีสำคัญครับเริ่มมุงหลังคาตัวบ้านนะแม่
มาแล้ว
ซอย
แขนยาวเนาะ
ยาวเลย
ไอ้หนูดูกล้องให้ลุงด้วยนะ
มันดูเป็นอันใหญ่เลย
อ่ะ ดู
คุณเอาสว่านมาหน่อย
ไปเลย
เอาน็อตมาด้วย
นู่นเดสวานนะกับตันนะ
ต้องเอายางดันใช่ไหม
นู่นเดสวาน
ได้ไหมพี่บ่า เอกกี้รับหน่อย
ตันไม้ดันด้วยก็ดีผมว่า
เอา เอ้ย
ปล่อยเลย
ตอนนี้ก็ แผ่นแรกขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เอามาเลย
หกเลย ดีแล้ว ถึงบอกว่า ถึงห้อง
เฮ้ย
คือชื่อมันไปแต่ชื่อป่ะ
มันไม่ตามแล้วมันต้องเอาไปทางโน้นอีก
ฮะ
ไปทางโน้นอีก
แม่
ดึงตูดมันไปทางโน้นอีก
นี่ปัญหามัน ตอนไหนมุง
ไปนิดนึงนะ
นี่วะได้ไหมนี่
อันนี้ได้พี่
ไม่ตามเลย
ฮะ
ไม่ต้องดึง
แต่ว่าบนหัวมันเข้าไปนิดนึง
เยอะเยอะเยอะเลย
เยอะอยู่ประมาณ2
เยอะไหม
เซนได้
บ่ไม่ใช่ดึงขึ้นไปโน่นดึงขึ้นนี้
นั่นแหละคอยว่าอย่างนั้นแหละ
เจ้าดึงนู่นกัน อยู่นี่ นี่เอ็กนี่แต่นี่
เหมือนมันไม่กลวม
โอ้หนักบ้านเราเว้ย
มันไม่กลวมเชิงชาย
ดูไป
ยังไง
แล้วฝั่งนี้ล้นอยู่
เออ
ฝั่งนู้นยังไม่ถึงเชิงชาย
เยอะเลยว่าบ้านเราทำไมวะเว้ย
ตัดตัด
ฮะ
ตัด
ทำไม
ไอ้ล้นแล้วตัดเอาบ่
ตัดอย่างเดียว
ตัดอะไรตัดขาเนาะ
ตัดหัวเลย
โอ้โห ตัดหัว หนักเลยหนักเลย
ไฟหนักขนาดนั้นยังว่าพุ่งขึ้น
เออโค้งห้องบริษัทเลยชาบเลยนะ จะชาบเลยที่ได้คนละ
ไปหลายอยู่เติบอยู่
หัว ไม่พอแต่ว่าท้ายเกิน
เยอะเลย ตัดขาป่ะตัดขาป่ะ
ฮะ
ตัดขาป่ะ บ้านไปหมดเลยบ้านดูแต่ไม่ได้ก็รู้มุมข้างหน้าก็รู้แล้ว
อืม
มันไม่ฉาบ
ถ้าตัดข้างฝั่งนู้นจะพอไหม
นะ เหรอ
เอาไง
เออมันน้อยที่สุดอะตัดน้อยที่สุดอะ
อืม
พี่บ่าวมาเล็งดูเอายังไงเอาให้มันคือหน่อย อันให้มันแบบใกล้เคียงนะ
สี่หลังคาแผ่นแรกแต่ว่าเราต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยเนาะ
จะได้ยิงเลย ล็อก
เพราะว่า
หรือว่าดึงเอาไหม
มันเป็นหญ้า
อ๋อยู
ไฟก็คือไฟ
ดี
เห็นไหม
อีกได้ไหม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ